สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับการเล่นเกม The Sims อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากห่างหายไปนานมากนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างบ้าน Tiny Home Resident นะคะ ก็คือตั้งล็อตไว้เป็น Tiny นะคะ โดยที่แบบขนาดก็จะไม่เกิน หกสิบสี่ นะคะ Tile ซึ่ง reference ของเราเนี่ยมาจาก Pinterest นะคะ ก็จะเป็นบ้าน Tiny แบบ Cottage Style นะคะ บ้านแบบกลางป่ามีต้นไม้ขึ้นตามบ้านนะคะ แล้วก็ Activity ก็จะเป็นแบบปลูกต้นไม้เยอะๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากสร้างตามรูปก่อนนะคะ ก็คือมีโถงใหญ่อันนึง แล้วก็มีห้องเล็กข้างๆอันนึงนะคะ เราก็ทำการยกพื้นขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะวางบันไดนะคะ โดยบันไดเนี่ยเราเลือกใช้ของ Cottage Living นะคะ มันก็จะมีแบบตัว panel ไม้อยู่ตรงนี้ทำให้ดูแบบสวยงาม ดูเป็นบ้านแบบ cottage คอตใจมากๆเลยนะคะ ถัดมาแล้วก็ทำรั้วข้างๆบ้านนะคะ ก็จะเป็นรั้วโค้งนะคะ ทำให้บ้านดูมีแบบว่าความน่ารักมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้รั้วของ Cottage Living เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นรั้วแบบไม้แบบเออแกล้งๆนะคะ ไม้แบบว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้สวยงามนะคะ เป็นไม้แกล้งๆแบบนี้ แล้วก็เลื่อนเข้ามาติดกับตัวบ้านนะคะ ซึ่งตามรูปเนี่ยจะเห็นว่าตัวสวนจริงๆมันต้องอยู่ระดับต่ำกว่าบ้านนะคะ แต่ว่าเนื่องจากระบบเกมเนี่ยเราแพลตฟอร์มมันต้องอยู่ระดับเดียวกับบ้านนะคะ ก็เลยได้สูงขึ้นมาประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูมีมิติดีนะคะ แล้วก็เราก็ลองดูแหละ ขนาดบ้านเล็กเกินนะคะ ไม่น่าอยู่ได้ ก็เลยแอบขยายนิดนึง แต่ว่าไม่เกิน tiny นะคะ ก็ หกสิบสาม tile พอดีนะคะ พอได้ลุ้นนะคะ แล้วก็แบ่งตัว floor plan นะคะ ก็จะมีห้องนอน โซนห้องน้ำ แล้วก็ห้องทานข้าว ห้องนั่งเล่นเนี่ย ก็จะอยู่ในโซนเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการทำอะไร ใส่หลังคานะคะ ซึ่งหลังคาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเราไม่ถนัดมากเลยนะคะ เพราะว่าโดยแนวการสร้างบ้านของเราเนี่ยจะเป็นโมเดิร์นทั้งหมดเลย ก็จะเป็นแบบบ้านแบบเรียบๆไม่มีหลังคานะคะ เป็นแบบปูนๆอย่างเงี้ย แต่ว่าพอต้องสร้างบ้านที่มีหลังคานะคะ ไม่มั่นใจอะค่ะ ก็ สร้างเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานกับหลังคานะคะ พอทำนี้ไปมันก็หลังคามันชนกันนะคะ เราก็เลยย้ายตัวทางเข้าบ้านเข้ามาอีกนิดนึง ทำให้หลังคาไม่ชนกันนะคะ แล้วก็ใส่หลังคาตรงโซนห้องบริเวณห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็เอ่อใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ทุกคนปรับไปปรับมากว่าจะได้นะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นทำการอะไรใส่ เอ่อที่อะไรเหมือนเตาผิงไฟเขาเรียกปล่องไฟนะคะ แต่ว่าถามว่าบ้านมีเตาผิงไหมนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ใส่ไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ แล้วก็เริ่มทำการเปลี่ยนสีหลังคานะคะ โดยที่สีหลังคาเนี่ยก็เลือกเลยเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งแบบตรงตามเล็บมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเขียวๆแบบตะไคร่ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ทริมของหลังคาไปค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการตกแต่งภายนอกนะคะ ให้แบบต้นไม้เลื้อยเต็มบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำการทาสีบ้านก่อนนะคะ อันดับแรก ก็เป็น panel ไม้อันนี้เป็นของ base game นะคะ ซึ่งสีน่ารักมากนะคะ แล้วก็ทำการข้างๆเนี่ยก็จะเป็น panel ไม้สีขาวนะคะ เป็นแบบแนวนอนทำให้บ้านดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ซึ่งเราไม่อยากได้เสาเนาะ เราก็เลยเปลี่ยนอีกแบบนึงของ base game เหมือนกันนะคะ ทำให้บ้านดูแบบเออ blend in ไปด้วยกัน มีความ earth tone สุดๆนะคะ ถัดมาข้างหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าบ้านมันดูแบนนะคะ เราก็เลยแบบว่าทำการทาเป็นแบบเออเป็นปูนปูนอิฐอิฐนิดนึงสลับกับไม้นะคะ ก็จะมีความมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวประตูเข้าไปนะคะ ซึ่งประตูเนี่ยก็ของ cottage เหมือนกันนะคะ ก็จะมีความ แบบว่าเออไม่ตั้งใจนะคะเป็นประตูไม้แบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ ภาคนี้เนี่ยใครที่แบบลังเลนะคะ เราแนะนำมากๆเลย เพราะว่าภาคนี้เนี่ยของตกแต่งน่ารัก แล้วก็ gameplay เองเนี่ยว่าเกมอะไรล่ะคะ gameplay <laughs> ไม่ใช่ gameplay เนี่ยก็คือสนุกมาก มีความแบบว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เออ มีเลี้ยงวัวเลี้ยงลามะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ activity เยอะนะคะ ใครชอบก็คือแนะนำมาก มีกระต่ายด้วยนะทุกคน แล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไร fox นะ อัน อ่า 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 สุนัขจิ้งจอก <laughs> สุนัขจิ้งจอกนะคะ มันเป็นเพื่อนกับเราได้นะทุกคน ก็สนุกดี บางทีนางก็มาขโมยไข่เราอย่างเงี้ย ก็สนุกดีนะคะทุกคน อ่ะ กลับมาที่การสร้างบ้านต่อนะคะ ก็ใส่ตัวข้างล่างแพลตฟอร์มเป็นไม้แบบสันๆแบบนี้ คืออยากใช้อันนี้มานานมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องใช้กับบ้านแบบไหนนะคะ ก็เลยเออ มีโอกาสก็เลยได้มาใช้กับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ทำการปูหญ้าให้เขียวขจีนะคะ ดูแบบเออ ดูแลสวนเป็นอย่างดีนะคะ ก็เขียวแค่เฉพาะบริเวณบ้าน ข้างๆบ้านก็ปล่อยให้เหลืองต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตีขอบรั้วบ้านนะคะ ให้ดูมิดชิดมากขึ้นแบบเออใครก็เข้ามาไม่ได้นะคะ รั้วสูงขนาดนี้นะคะ เราก็ทำการใส่ประตูนะคะ แบบกันขโมยนิดนึง เดี๋ยวขโมยเข้าบ้าน <laughs> โอเค ก็ใส่ประตูอันนี้ก็ของ Cottage Living เหมือนกัน น่ารักมาก หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการแบบปลูกต้นไม้ทั่วบ้านนะคะ มีอะไรก็แปะให้หมดให้ดูรกรกรุงรุงรังรังนะคะ แปะเข้าไป นี่ก็ของ Cottage Living เหมือนกันนะคะ โดยที่แบบนี่ใส่ไม้เลื้อยตามแนวที่อะไรที่จะเลื้อยได้ก็ใส่ไปนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของภาค High School Year ซึ่งเป็นภาคที่เราเพิ่งซื้อมาบอกว่าสนุกมากนะคะ ของตกแต่งมันน่ารักมากนะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนกับเด็กๆนะคะ ก็สนุกดี <laughs> เหมือนย้อนวัยนะคะ ก็ของตกแต่งก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่ามีไม้แล้วก็มีต้นไม้เลื้อยขึ้นมา ก็คือดูเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ใส่เถาวัลย์อะไรใส่เข้าไปให้หมดนะคะ มีไม้เลื้อยอะไรทั้งหมดใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ขึ้นมาพันบริเวณหลังคาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสมจริงสมจังนะคะ อันนี้ก็ไหนเลื้อยตรงไหนได้ก็ใส่เข้าไปนะคะ ก็คือเหมือนแบบเลื้อยขึ้นมาต่อกันนะคะ แล้วตอนนั้นก็เดี๋ยวเราจะใส่ตรงต้นไม้บนหลังคานะคะ ซึ่งอันเนี้ยมาจากภาค Romantic Garden ซึ่งช่วงหนึ่งเขาแจกฟรีนะคะทุกคน ถ้าใครกดทันก็ยินดีด้วยนะคะ ซึ่งของตกแต่งมันน่ารัก ส่วนใหญ่จะเป็นแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใส่ไปทำให้ดูแบบเออรดน้ำยังไงอยู่บนหลังคาไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้ของ base game ก็ใส่ไปรอบๆหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการจัดสวนข้างนอกก่อนนะทุกคน แล้วเราค่อยเข้าไปแต่งในบ้านนะคะ เพราะว่าตัวภายนอกเนี่ยทำยากกว่าในบ้านนะคะ ในบ้านก็คือจับจับวางๆไป แต่ข้างนอกก็คือต้องแบบทำให้สวยให้คนเห็นแล้วแบบเอออยากเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็เอาตัวอุปกรณ์ปลูกต้นไม้มาวางไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาพวกพุ่มไม้มาใส่นะคะ ส่วนอันนี้ปิกนิกนะคะ ไปวางก่อนนะคะ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวหาไม่เจอนะคะ <laughs> ก็ทำการตกแต่งสวนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากภาค Cottage Living เหมือนกันนะคะ เพราะว่าของตกแต่งมันน่ารักนะคะ อันนี้ก็ตัวอุปกรณ์ปลูกต้นไม้แล้วก็จะทำการแบบแอบใส่พุ่มไม้นิดนึงให้ดูมีชีวิตนะคะ ว่าเออมีคนปลูกจริงๆนะ มันก็จะทำให้อุปกรณ์ปลูกต้นไม้ตรงนั้นใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็แอบปลูกไป แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเนี่ยดูแบบน่ารักมากเลยนะคะ มีน้องกระตุยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ตัวที่แขวนผนังเป็นอุปกรณ์แบบปลูกต้นไม้เข้าไปนะคะ ใส่ไปข้างๆนะคะ ต้องแบบ <laughs> หาของไม่เจอนะคะ อันนี้ก็คือต้องแบบว่าเสิร์ชหาเอาของ Cottage Living เหมือนกันนะคะ ส่วนต้นไม้อันเนี้ยก็เอาไปวางไว้ข้างๆ นี่ตรงนี้ แล้วก็ทำการใส่แบบดอกไม้กระถางต้นไม้อะไรใส่เข้าไปนะคะ ส่วนโซนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโซนทำการแบบย่างบาร์บีคิวนะคะ มีที่ปลูกต้นไม้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบตกแต่งนะคะ ก็คือ มีต้นไม้เข้าไปในกระถางเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้งานไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ก็ใส่ไปเพื่อความสวยนะคะ ก็จะมีอันนึงอ่ะให้ใช้งานได้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนโต๊ะนิดนึงนะคะ แล้วรู้สึกว่าโต๊ะนี้มันดูตั้งใจเกินไป ถ้าจะแบบเป็นสวนจริงๆก็จะเนี่ยเป็นโต๊ะแบบไม้แบบนี้นะคะ ส่วนข้างนอกเราก็ใส่กิจกรรมก็คือเป็นวาดภาพนะคะ ดูวิวแล้วก็วาดภาพไปพลางๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบภาพวาดนิดหน่อยก็หมุนไปเลยค่ะ <laughs> วางไม่ได้สักที โอเค แล้วก็มาทำข้างในนะคะ ข้างในตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนทางเข้า แล้วก็เอา archway นะคะ มาวางไว้ แล้วก็พื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้สีอ่อนของ base game ของเราเนี่ยแหละค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ทำการติดประตูนะคะ ก็เป็นประตูเหมือนคล้ายๆข้างหน้าเลยของ Cottage Living นะคะ สวยๆ แล้วก็ทาบริเวณผนังข้างในนะคะ ก็ของ Cottage Living เหมือนกันนะคะ ต่อไปมาทำโซนครัวนะคะ เราก็จะทำการใส่หินลงไว้ก่อนนะคะดูมีความแบบว่าอยู่ในป่าในเขานะคะ ข้างหลังก็เป็นหินแล้วก็ทาสีพื้นห้องน้ำไปก่อนนะคะทำการจัดครัวนะคะ ก็จะเป็นครัวง่ายๆนะคะ ก็คือมีแค่แบบที่ทำอาหารที่นึงนะคะ มีเตาตอนนึงเนื่องจากบ้านค่อนข้างเล็กมากนะคะ ค่อนข้างแบบใส่อะไรก็เต็มไปหมดแล้วนะคะ ก็ใส่แค่เตาทำอาหาร แล้วก็ที่ล้างมือล้างจานนะคะ แล้วก็ใส่ตัวแบบ cabinet ข้างบนนะคะ ตัวนี้ก็คือของตกแต่ง Cottage Living เหมือนกันนะคะ เอามาใส่ไว้ อันนี้น่าจะเป็นของ Tiny Living นะคะ ใส่เข้าไป เออ ดูเต็มขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนตัวเคาน์เตอร์ตัวอะไรเงี้ยใส่อะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวชาวซิมจะทำกับข้าวไม่ได้นะคะ ก็ปล่อยโล่งไว้เลยนะคะ แล้วก็ทำการใส่หน้าต่าง ใส่แบบว่าผ้าม่านนะคะ ให้ดูมีมิติมากขึ้น โอเค ห้องครัวก็ประมาณนี้นะคะ เล็กๆ แบบว่าทำด้วยความรวดเร็ว <laughs> ไม่เหมือนกับนอกบ้านนะ นอกบ้านคือใช้เวลานานมาก ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดโซนห้องนั่งเล่นกันดีกว่า อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราลองแบบใช้โซฟาหลายๆตัวนะคะ ไม่อยากให้มันแบบมีความตรงเป๊ะมากนะคะ ก็แอบเอียงนิดนึง ทำแบบโซฟามาวางเอียงๆนะคะ แล้วก็หาโซฟาที่เหมาะสม ซึ่งอันเนี้ยเข้ากับสีพื้นแล้วแบบทุกอย่างของบ้านมากเลยนะคะ เป็นของภาคซีซั่นนะคะ แล้วก็ทำการแบบวางนี้ วันนี้เป็นมุมอ่านหนังสือ เอ้ย เราชอบมุมนี้มาก อันนี้จะเป็นแบบที่นั่งของภาค High School Year นะคะ เป็นมุมแบบนั่งอ่านหนังสือดูวิวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่นั่งดูทีวีเนี่ย เราก็จะใส่เป็นโต๊ะเล็กๆก็พอนะคะ ทีวีก็จะเป็นแบบทีวีเหมือนสมัยก่อนนะทุกคน ก็คืออย่างเงี้ยแบบน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าจะใช้ทีวีแบบจอแบนมันก็ดูไม่เข้ากับบ้านนะคะ ก็เลยใส่ทีวีนี้ไป แล้วก็ต้นไม้อันเนี้ยก็คือเป็นอันที่เราใช้บ่อยมากสำหรับภาคนี้ก็คือมันเป็นอะไรนะ ต้นอะไรนะคือไทรใบสักใช่ไหมคะไทรใบสักก็สวยแบบมีความยาย่ามาก แล้วก็ทำการใส่ต้นไม้เข้าไปนะคะ เห็นอะไรหยิบจับอะไรได้ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พรม ซึ่งพรมตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกัน น่ารักกี่อันแล้วในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทำการอ่ะวางแบบแกล้งๆนะคะ ไม่ต้องแบบตรงเป๊ะมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านฟาร์มไง บ้านแบบว่า เออ ไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ก็คือสีพรมก็คือเยอะมาก นี่เป็นการรีวิวพรมในตัวนะคะ ก็สุดท้ายเลือกเป็นสีนี้ เพราะว่าสีเขียวเข้ากับตัวเคาน์เตอร์เราพอดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งผนังนิดนึงนะคะ ผนังก็ใส่รูปใส่โคมไฟนะคะ ใส่ชั้นวาง แล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราเอาเทียนมาวางดีกว่า ทำให้แบบมีความอโรมาเทอราพีนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงเทียนของเราเนี่ยก็จะเป็นของภาคซีซั่นนะคะ มันก็จะเป็นเทียนที่มีใบไม้วางอยู่นะคะ ก็จะมีความแบบตกแต่งเล่นแสงเล่นสีนิดนึง ก็ใส่ไปสักสองอันนะคะ แล้วก็ทำการกดก้าวแล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ให้มันไม่ลอยนะคะ วางกับตรงชั้นพอดีนะคะ ส่วนมุมตรงนี้เนี่ยเราก็อยากให้เป็นมุมที่มีการแบบ activity ก็คือปัก cottage นะคะ ซึ่ง cottage เนี่ยก็คือมากับภาคเหมือนเดิมค่ะทุกคน Cottage Living นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นมุมอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเล็กๆนะคะ พอได้ดูทีวีนะคะ ได้แบบว่าเขาดาวเวลาปีใหม่กันอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือ ซึ่งที่บอกก็คือเป็นมุมที่เราชอบมาก ก็คือเราจะวางชั้นวางไว้ตรงขอบหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการวางหนังสือลงไปนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ snap เนาะ เราก็ก็ <laughs> เราก็ก็คืออะไร เราก็กดก้าวขึ้นมานะคะ แล้วก็วางหนังสือลงไปนะคะ แล้วก็หาตกแต่งนิดนึง ซึ่งภาคนี้ก็มีตัวอะไรนะ กระต่ายเนาะ กระต่ายที่คาบดอกไม้อยู่ไหน เออ นี่อย่างนี้เลย นี่ น่ารักนะคะ หลังจากนั้นก็วางตะกร้าอะไรเงี้ย ของตกแต่งเล็กๆน้อยๆวงไปนะคะ อันนี้จับอะไรได้ก็ใส่ไปก่อนนะคะ ก็คือที่วางรองเท้าไว้หน้าบ้านนะคะ วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ทำการใส่อะไร ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดไปเราจะใส่เป็นพวกของตกแต่งเป็นผ้า มาวางเรียงกัน อันนี้น่าจะเป็นของอะไรอะ Eco Lifestyle หรอ Eco Lifestyle ส่วนนี้เป็นของ Cottage Living เหมือนกันนะคะ แล้วก็อ้าวลบไปแล้วหาใหม่ <laughs> เอามาใส่ใหม่นะคะ เป็นวางแบบเออกองผ้าอย่างเงี้ย อุ้ยน่ารัก มุมนี้เราชอบมาก ส่วนมุมทางเข้าบ้านก็จะมีแบบที่ห้อยเสื้อผ้านะคะ วางเข้าไปนะคะ แล้วก็เนี่ยวางรองเท้าแล้วโอ้ตรงนี้ทำยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่องเล็กๆเนาะ แล้วก็ใส่ไฟเข้าไป โอ้เอออะเอออะโอเค ใส่แล้ว <laughs> แล้วก็ทำการใส่มันมืดนะทุกคน เราลองลบไฟ saucer light ออกแล้วก็มืดไปหน่อยนะคะ แล้วก็เลยใส่ตัวโคมไฟของตัว Cottage Living เหมือนเดิมนะคะ แบบอันเล็ก หลังจากนั้นตรงกลางก็เปลี่ยนไฟเหมือนกัน เป็นของ Cottage Living อันนี้นะคะ เอ้ย เข้ากับบ้านสุดๆนะคะ ส่วนมุมนี้ก็ลบออก แต่คิดว่าแสงไฟโอเค แล้วก็ใส่แค่ที่ห้อยผนังไปนะคะ ส่วนตรงนี้เหลือเนี่ย เราคิดว่าตู้เสื้อผ้าดีกว่า เพราะว่าห้องนอนเนี่ยเล็กนะคะ ใส่ตู้เสื้อผ้าไม่ได้แน่นอน น่าจะได้แค่เตียง <laughs> ก็เอามาข้างนอกละกัน อยู่คนเดียวอะเนาะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ไหนก็ได้นะคะ ทำการตกแต่งใส่โคมไฟ ใส่ดอกไม้ต้นไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่พวกอุปกรณ์ที่เขาสำหรับใช้นะคะ เช่นแบบพวกอะไรนะเอ่อทิชชู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไปให้ดูมีความมีความแบบ lively มันมีคนอยู่มากขึ้นนะคะ ก็ยัดเข้าไปนะคะ ซึ่งมันวางไม่ได้เนาะทุกคน แล้วก็วางนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็กด alternate นะคะ แล้วก็ทำการย้ายทุกอย่างขึ้นไป นี่วางกึบกึบยัดเข้าไปกึบอึบ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ยากมากกว่าจะเรียงของเสร็จ อ่า ก็จะประมาณนี้ ดูมีคนแบบใช้งานจริงๆนะ ส่วนตัวห้องน้ำเนี่ยไม่มีอะไรนะคะ ห้องน้ำมันค่อนข้างเล็กเนาะ แล้วก็ทำการใส่แค่ที่ต้องใช้ก็คือชักโครกเนาะ ที่ล้างมือ แล้วก็เป็นตัวอะไรนะ ฝักบัวนะคะ ซึ่งตัวฝักบัวเนี่ยก็ใช้จากของอะไรนะ Discover University นะคะ ภาคนี้ก็ ที่เราใช้บ่อยก็เป็นฝักบัวเหมือนกัน แต่ถามว่า gameplay เนี่ยเราเฉยๆนะทุกคน แต่ว่าของเนี่ยโอเค ฝักบัวเนี่ยใช้บ่อยแน่นอนสำหรับสร้างบ้านเล็กๆนะคะ เพราะว่า The Sims เนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ โดยที่แบบมันไม่เหมือนตู้อาบน้ำอะเนาะที่ต้องมีทางเข้าทางเข้าเดียว อันนี้ก็คือเดินได้หมดนะคะ ไม่ว่าอาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวตรงนี้อ่าใส่ม่านนิดนึง แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตรงนี้ให้แบบเป็นกระเบื้องนิดนึงไม่ดูแบบเออเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ใส่พรมแบบแกล้งๆ ซึ่งยังไงก็เปียกเนาะอาบน้ำตรงนั้น <laughs> ทีนี้ก็มาทำห้องนอนต่อนะคะ ก็ใส่ม่านนะคะของ Eco Lifestyle เตียงเนี่ยคิดว่าน่าจะ Eco Lifestyle เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบสานๆไม่ได้ตั้งใจแกล้งๆเป็นสีเขียวเหมือนกัน อินสีเขียวนะทุกคน แล้วก็ทำการเปลี่ยนหัวนอนเหมือนกันเป็นไม้นะคะ เป็นไม้สีขาว ซึ่งอ้างอิงมาจากข้างนอกนิดนึงนะ แล้วก็ใส่โคมไฟ ส่วนข้างเตียงเนี่ยใส่อะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าชาวซิมเดินไม่ได้นะทุกคน ก็เลยปล่อยว่างๆแบบนี้ไว้ แล้วก็ใส่รูปหัวเตียงนิดนึงนะคะ ส่วนในห้องนอนคิดว่าไม่น่าจะใส่อะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเต็มมาก เดี๋ยวเราใส่เป็นต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงมุมนี้ไม่รู้ชาวซิมเดินได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพยายามแบบหลบสุดฤทธิ์นะคะ แอบแทรกแอบอะไรเออยัดเข้าไปแบบเออน่าจะพอเดินได้นะคะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยทำการเปลี่ยนไฟนะคะ ในบ้านก็ลบ saucer light ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโคมไฟของเรา แต่ว่าเราน่าจะลืมเปลี่ยนในห้องน้ำเนาะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าใช้ไฟดวงเดียวประหยัดประหยัดนะคะ ส่วนข้างนอกก็เปลี่ยนเหมือนกันเป็นไฟดวงเดียวกันเลยละกันอ่ะจะได้ blend in ไปด้วยกัน เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ก็เออก็จะเป็นบ้านแบบเล็กๆนะคะ ดูแบบเออดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็ทำมุมสวนก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ นานๆทีมาทีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย